สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูพัฒนาการของฮันเตอร์สายพันดรอดไวเดอร์กันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแลฮันเตอร์ด้วยนะครับและตอนนี้ฮันเตอร์มีสติกเกอร์ไลฟ์ของตัวเอง้นะครับสามารถติดตามที่ลิงก์ด้านใต้คลิปนี้ขอบคุณครับ